งดมื้อเย็นกันแล้วทำไมพุงยังอยู่ เพราะพลาดช่วงเวลาสำคัญของการ burn ไขมันตอนนอน ดรเบนจามิน วิกแมนกล่าวไว้ในหนังสือ Why We Get Sick ว่า ร่างกายจะเผาผลาญไขมันได้ดีที่สุด ตอนที่อินซูลินต่ำและเราก็หลับสนิทค่ะ ถ้านอนดึกหลับไม่ลึก หรือมีฮอร์โมนเครียดคอร์ติซอลพุ่งตอนกลางคืน ร่างกายจะปิดโหมดเผาผลาญทันที จากงานวิจัยของ Stanford Sleep Lab พบว่าคนที่นอนผิดเวลา มีแนวโน้มดื้อต่ออินซูลินมากขึ้น ถึงแม้จะคุมอาหารแล้วก็ตาม วิธีแก้หรือคะ ต้องทำให้นอนหลับลึก และก็อินซูลินต่ำนะคะ หลายคนใช้ชุด Feel Great ค่ะ เพื่อช่วยให้ร่างกายเข้าสู่โหมดเผาผลาญได้จริง ช่วยทำให้ร่างกายของเราเว้นมื้ออาหารได้ค่ะ แบบไม่เครียดเลย ลดฮอร์โมนความเครียด และช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นช่วยดักจับน้ำตาลค่ะ จากมื้อกลางวันและบ่าย สนใจชุด Feel Great นะคะ ทักพี่ปลามาได้เลยตรง bio หน้าช่องนะคะ ตรงนี้ชี้ลงได้เลยนะ